ใช่ไหมครับ เนาะใช่ใช่ไหมอยู่ห้องนู้นเนาะของมีค่าใช่เพราะว่าเมื่อกี้พี่แฟนคลับที่เอามาให้ครับอยากอยากให้แยกเอาไว้ก่อนเพราะกลัวหาย
ห้องนู้น
เป็นไอ้นี่เนาะ
ทอง
ใช่เป็นทองคำนะครับทองคำเอาไปเก็บแล้วนะครับเพราะก็ใครให้ทองคำมานะครับผมมีอยู่สองถุงเนาะทองคำถ้าเกิดใครคนที่ให้มาไม่เห็นนะครับคือเอาไปเก็บแล้วนะครับหรือว่าบางถุงที่ไม่เห็นคือผมเก็บกลับบ้านไปแล้วถ้ามามาชุดเมื่อวานนะผมรื้อไปแล้วผมไม่รู้นะครับผมรื้อเราเอากลับบ้านเลยนะครับเพราะผมแบบว่างพอดีผมเป็นคนถ้าถ้าว่างผมจะจัดของแฟนคลับเองครับจะได้
น้องเหยียบหัว
บางอย่างอะไรนะ
น้องกระทืบ
น้องเหยียบหัวให้ดูพี่เชนน้องเหยียบหัวนะครับ เย้ <laughs> ไอรอนแมนเหยียบหัวนะครับอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จาก บี เค นะครับต้องขอบคุณทาง บี เค Acne ด้วยนะครับผมได้ นะครับรอช่วยกลับไป represent แบรนด์อยู่นะครับผมอยากกลับไปเป็นพรีเซนเตอร์ บี เค อีกนะครับ <laughs> นี่นะครับแล้วก็มีของจริงๆของบางส่วนนะครับถ้าเป็นกล่องอาจจะซ้อนกันอยู่นะครับใครไม่เห็นของก็คืออาจจะซ้อนๆกันอยู่นะครับผมอาจจะไม่เห็น นิดๆหน่อยๆนะครับแต่พยายามจัดให้ไม่ซ้อนกันแล้วแหละนะครับผม นี่ต้องขอบคุณทางบ้านด้วยนะครับบ้านของเซนที่ทั้งจีนเองใช่ไหมครับที่รับส่งมาที่ไทยแล้วก็รวมถึงบ้านของที่ไทยเองอะไรบ้านนะครับที่รับวางของนะครับรวมถึงของเมื่อวานด้วยรวมถึงทุกๆคนด้วยที่โดเนทเงินนะครับผมนี่เป็นเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ นี่วันนี้ปีนี้เป็นปีที่สนุกสนานมากนะครับโอเค เดี๋ยวพี่เชนทำหน้าบึ้งอีกแล้วนะครับ
ไม่บึ้ง
พี่เชนทำหน้าบึ้งนะครับ
นี่ไงจะได้เลยเดี๋ยวซื้อลูกเหล็กเพิ่ม
ใช่เดี๋ยวผมจะไปซื้อลูกเหล็กเพิ่มนะครับ
<laughs> แม่แม่ร้องไห้หมดไปแล้วอย่างนี้
ผมจะไปซื้อลูกเหล็กเพิ่มใช่
ห้ามร้องนะโดนเด็กกันมาเองนะห้ามร้องไห้นะ
เพราะว่า อยากจะแบบตัวใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยจะเล่นได้แค่แบบว่าหุ่นเท่าเดิมแล้วก็คมขึ้นแต่ว่าถ้าอยากตัวใหญ่ขึ้นต้องใส่เหล็กมากขึ้นนะครับจะไปซื้อลูกเหล็กเพิ่มนะฮะเยี่ยมไปเลยนะฮะซื้ออุปกรณ์เพิ่มให้แบบเล่นได้เป็นสัดเป็นส่วน เต็มๆนะครับกล้ามขึ้น นะครับไม่ต้องห่วงครับไม่เล่นไม่เล่นหนามากหรอกใช่
นี่ไง ถ้าตัวนี้ตัวเดียวก็ได้อยู่ประมาณสักสี่สิบโลได้แล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น แต่ผมเล่นไม่ใหญ่มากหรอกครับใช่หุ่นตอนนี้ก็คือพี่แจ็คสันหวังนะครับผม เป็นเล็บที่ตอนนี้อยากได้นะครับถ้าไปถึงแล้วก็อาจจะเอาเล็บที่ไปยิ่งกว่าเดี๋ยวดูก่อนแต่ตอนนี้อยากหุ่นเท่าพี่แจ็คสันหวังนะครับ กำลังพยายามเล่นรูนะครับ เย่ ลิ้นพันกันปรื้อ นี่นะครับ ผมชอบความเป็นไฟมากเลยคือผมมาหา ไฟไปตั้งที่หัวเตียงนะครับแล้วก็
อุ้ยมีตุ๊กตาตัวน้อยด้วยเหรอ
ที่หน้าบ้านมาดีแต่เดี๋ยวเอาเนี่ยไปตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสักพักไม่ว่างออกไปไหนนะครับช่วงนี้คงไม่ได้ออกจากบ้านช้อปปิ้งโคมไฟนะครับ นี่ ครั้งที่แล้วผมแบบช็อปมาอันหนึ่งแล้วแบบไม่พอที่บ้านต้องใช้โคมไฟหลายตัว นะฮะ นี่ คือผมว่าได้โคมไฟมาครั้งที่แล้วด้วย แต่ว่าแบบมันเป็นโคมไฟสีอ่ะ ผมอยากได้โคมไฟแบบสีขาวๆหรือสีแบบชาๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเดี๋ยวจะไปอาจจะไปซื้อเพิ่มเหมือนกัน หรือเริ่มแบบเล่าให้ฟังเรื่องบ้านแล้ว ผมจัดห้องนอนใหม่ ซื้อเตียงใหม่นะครับ ตอนนี้ ซื้อนู่นซื้อนี่ใหม่ นะครับ ช่วงอยู่บ้านก็จะแบบช้อปปิ้ง นะครับ
ปลดล็อก skill นักช็อปมือทองหรือเปล่า
ไม่ยังไม่ขนาดนั้น <laughs> ผมแบบช็อปแค่ของใช้ ผมเนี่ยผมช็อปของใช้ แล้วก็จะซื้อของให้ครอบครัวมากกว่านะครับ ใช่ นี่เห็นหลังผมด้วย นะเมื่อวานไปดูนี่มาด้วยแคคตัส เออ ยังไม่ได้ลงวิดีโอน้องสาวผมเล่นเลย เมื่อวานผมกลับไปไปครอบครัวครับ บ้านที่ตรง โรงงานผ้านะครับ กลับไปหาอาม่า นะครับ ติดติดเรียกโรงงานผ้า <laughs> ว่าจริงธุรกิจทำของฝั่งอาม่าผมทำโรงงานผ้านะครับ ก็เลยติดเรียกตรงนั้นก็เลยแบบไป ไปแบบว่า ไปที่บ้านอาม่านะครับ ไปกินข้าวกับอาม่ามาเมื่อวานอาม่าชวนกินข้าวนะครับวันเกิดแล้วก็ทำบุญให้ป๊าป๊าด้วยนะครับ เมื่อวานเอาผมเอาเค้กไปไปไหว้ป๊าด้วยนะครับผมที่บ้านบ้านผมนะครับผม ผมจะแยกนะครับ ใครแบบว่า บ้านโรงงานผ้ากับบ้านตาคนละบ้านกันนะ <laughs> ไปบ้านโรงงานผ้าครับไปเอาลูกชุบมาให้พี่เชนด้วยใช่เพราะว่าอาม่าทำลูกชุบพอดี
ลูกชุบอยู่ไหนวะ ตู้เย็น
เออต้องรีบกินนะเดี๋ยวจะเสียนะ
เออเดี๋ยวรีบกินวันนี้เลยวันนี้ตั้งใจก่อนกินลูกชุบ
เดี๋ยวต้องเสียนะเดี๋ยวจะกินนะพี่เชนยังไม่ได้กินนะครับพี่เชนชอบกินลูกชุบมากนะครับ
ลูกชุบอาม่า
ลูกชุบชาลูกชุบของอาม่านะครับ เป็นลูกชุบ แล้วก็ไปหาน้องสาวไปบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับผมน้องสาวผมปลูกต้นแคคตัส นะครับ ปลูกต้นกระบองเพชรอยู่นะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักน่าจะขายนะใครสนใจก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาโพสต์นะเดี๋ยวเขาเพาะอยู่เขาบอกอีกสักประมาณสองปีกว่านะครับผมจะต้นกระบองเพชรน่าจะสามารถขายได้นะครับ
สองปีเลยเหรอ
แล้วก็ ใช่
เขาเรียกกันนานขนาดนั้นเหรอ
ใช่เห็นน้องบอกอีกสองปีกว่านะครับแล้วก็วางตัดใจครับ รถแบบไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> รถคุณพ่อ ตัดใจอาจจะขายนะครับซิลิก้า เพราะว่าซ่อมไม่ไหวจริงๆนะครับไม่มีเวลาซ่อมรถเลยนะครับอาม่าก็ กลัวเรื่องความปลอดภัยด้วยถ้าซ่อม นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะขายรถซิลิก้านะครับ ของคุณพ่อ ไฟ pop-up จุดธูปบอกเอ้ยจุดธูปแบบไหว้อะไรกันเรียบร้อย <laughs> ขอคุณพ่อ นะครับ รถนานแล้วครับรถยี่สิบปีเนี่ย เนาะ ใช่อาม่าบอกว่าซื้อรถใหม่ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับผมเชื่อว่าแม่ๆคงอยากให้ผมขับรถใหม่มากกว่าแหละปลอดภัยครับแต่ตอนนี้ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อรถนะครับเพราะว่าเออหลายๆคนถามผมเยอะมากเหมือนกันว่าทำไมยังไม่ซื้อรถคือจริงๆผมแบบเอาเงินมาสร้างออฟฟิศเอาเงินมาทำธุรกิจก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีธุรกิจตัวใหม่นะสารสุขลายสารสุขนะครับผมป๊อปคอร์นเนี่ยยังลายน่าจะรอการผลิตก่อนนะครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้อีกแป๊บหนึ่งมีปัญหานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีลายผลิตใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะขายอะไรนะครับ รอติดตาม นะจ๊ะน่าจะมาก่อนน่าจะมาก่อนเนาะป๊อปคอร์น รอติดตามนะครับผมถ้าอยากรู้เป็นไรนะครับผม
เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ
ใช่เร็วๆนี้ไปถามพี่เชนก็ได้นะฮะ
ไม่ spoil หรอก
ผมไม่ spoil นะครับให้พี่เชน spoil แล้วกันเดี๋ยวพี่เชนดูอีก
ซูปนาที
ใช่ นะฮะบอกเลยลายใหม่จะ ดีลกับจีนแล้วนะครับผมว่าจะสินค้าส่งไปที่จีนด้วยนะครับแม่แม่จีนนะครับผมหรือว่าใครนะครับต่างประเทศถ้าเป็นแบบว่าที่ที่สนใจอยากได้สินค้าของผมไปขายนะก็สามารถที่จะแบบว่าติดต่อมาได้นะเป็นแบบว่า ว่าเอาสินค้าไปขายอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า คือตอนเนี้ยถ้าเป็นแฟนคลับซื้อแบบว่าเป็นพวกรายย่อยอย่างเงี้ยก็รวมบรวมกันเป็นบ้านมาซื้อแบบแบบเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่ใช่แบบเดิมใช่ไหมครับรวมรวมเป็นบ้าน
แบบแบบเป็นของสุขแต่ถ้าใครที่มันเป็น dealer ใหญ่ก็คือติดต่อมาได้
อืมอืม ได้เดี๋ยวเลือกติดต่อไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นบ้านบ้านใหญ่ที่เป็นบ้านแฟนคลับที่เป็นต่างประเทศนะครับ
ก็ก็ซื้อกับ Shopee เหมือนเดิม
ใช่ก็ซื้อถ้าเป็นบ้านที่ไทยเนาะ Shopee เนาะ
ไม่ใช่บ้านอินเตอร์เขาก็ซื้อ Shopee กันเหมือนเดิมแล้วก็ส่งไปที่โลจิสติก
ใช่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 เป็น Shopee ได้ครับเดี๋ยวส่งที่โลจิสติกเราส่งไปให้นะจ๊ะ นะครับตามระบบเดิมเลยนะครับ เย่เย่เย่ นะฮะเดินไปเดินมานะครับ เย่ จริงมีอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะเผื่อไม่เห็น นะครับไม่มี ปึ๊บ นี่นะครับ นี่คือ Idol Factory นะครับ เปิดไปจะเป็นห้องประชุมนะครับมีห้องประชุมอยู่แล้วก็มีสตูดิโอด้วยนะครับ นี่ออฟฟิศใหม่นะครับจริงๆไม่เคยพาทัวร์ออฟฟิศใหม่เลยเนาะ นะครับผมเราก็จะมีแบบที่พักพิเศษนะครับเผื่อใครง่วงง่วงเหงาหานอนก็สามารถขึ้นไปนอนข้างบนได้นะครับ แล้วจะมีห้อง
หอในเป็นหอใน
ใช่เป็นหอในนะไม่ใช่ <laughs> เป็นหอเป็นส่วนใหญ่จะเป็นทีมพี่ทีมงานเป็นแบบว่าฝ่าย เอ อี เองอะไรเงี้ยฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นะครับจะมีเป็นที่พักให้นะครับผมที่แบบใครที่แบบว่าไม่สะดวกในการเดินทางบางทีก็จะแบบมาพักที่นี่บ้างนะครับ Idol Factory ก็เติบโตกันไปนะครับตอนแรกเราเราเราเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งตรงแถวแถวพระรามเก้าเนาะตอนนั้น ใช่แถวพระรามเก้าเนี่ยเป็นบ้านแค่แบบชั้นเดียวเรามีแค่โซนออฟฟิศแล้วก็แค่ที่พักนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้คือแบบว่าเริ่มขยายใหญ่โตขึ้นตอนนี้จะทำซีรีส์กันละแอบหลงรักนะครับก็เริ่มแบบว่าต้องใช้ที่ประชุมเมื่อต้องมีห้องประชุมมีห้องซ้อมเต้นห้องอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับมีครัวครัวแยกพิเศษด้วยนะมีห้องเสื้อผ้าแยกพิเศษด้วยนะครับมีส่วนออฟฟิศมีอะไรเงี้ยครัวแยกมีครัวไทยนะครับผมแล้วก็จะเป็นครัวแบบเนาะข้างหลังจะเป็นครัวไทยและน่าจะเป็นครัว
ครัวไทยกับ
ครัวอินเตอร์
กับกับห้องตู้เย็น
คือผมใช่มีห้องมีห้องตู้เย็นด้วยนะครับมีห้องเก็บของกินโดยเฉพาะเราซื้อตู้เย็นใหม่ด้วยนะ นะครับเราก็จะมีห้องเป็นเป็นครัวเล็กๆอีกอีกครัวหนึ่งเป็นครัวสำหรับเครื่องชง นะครับแล้วก็มีห้องทั้งหมดอีกเพียบเลยนะครับผม ออฟฟิศใหม่ของเรานะครับผม
แล้วก็
ภาคภูมิใจกันมาก
ห้องเก็บดอกไม้เซน
นะครับ ใช่มีห้องเก็บดอกไม้เซนนะครับผมแล้วก็จะมีห้องเก็บของเซนด้วยนะบางส่วนนะครับผม
แล้วก็มีห้องหลังบ้าน
ใช่มีห้องหลังบ้านมีมี warehouse ด้วยนะครับผมอันนี้จะมี warehouse อยู่ข้างล่างผมมี warehouse พิเศษด้วย นะครับ มี warehouse พิเศษหนึ่ง warehouse แล้วก็จะมีแบบห้องเก็บพิเศษอีกข้างหลังอีกห้องหนึ่งด้วยที่นี่คือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยนะครับไม่เคยพาชมเลยนะจริงๆเนี่ย Idol Factory นะครับผม เป็นสัดเป็นส่วนมากตอนนี้นะครับผมพื้นที่เยอะมากพื้นที่เราประมาณ หนึ่งพัน ได้ไหม
พันตารางเมตร
เนาะที่นี่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับผม พร้อมที่จะรับมือนะครับกับธุรกิจในอนาคตวางแผนไว้เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้วางแผนแค่ธุรกิจในทางของเอ่อทางวงการบันเทิงนะครับผมเราจะ ทำธุรกิจในทางด้านเกี่ยวกับสินค้าด้วยเทรดสินค้าต่างประเทศด้วยนะครับผมอะไรอย่างนี้ในอนาคตจะมีสินค้าเพิ่มรวมถึงจะส่งเสริม เป็นเกี่ยวกับธุรกิจของเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะช่วยแบบว่า ในการเรียน economics นะครับที่ปรึกษาทางการตลาดกับน้องๆนะครับที่จะทำสินค้าขึ้นมา เราติดตามนะครับเราติดตาม เย่ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมเริ่มต้นเก็บของนะครับเดี๋ยวพี่เชนไม่มีที่เต้นแอโรบิกนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆในวันเกิดปีนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ นี่ส่งของขวัญมาให้
ขอบคุณทุกคน
วันเกิดเซนนะครับผมขอบคุณทุกโปรเจกต์ด้วยนะครับผมที่หลายๆคนทำโปรเจกต์ให้คือด้วยความว่าเราไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ตอนนี้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ถ่ายโปรเจกต์นะครับผมใช่
เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าปีที่แล้ว
มันใช่มัน ใช่ครับปีนี้คือรุนแรงปีที่แล้วคือ
ยังพอออกไปได้อยู่
เราใช่เราเป็นช่วงเราใส่แมสออกไปได้นะครับแต่ตอนนี้คือแบบมันแทบออกไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าติดง่ายขึ้นมากนะครับเลยผมเองยังทำงานอยู่อยู่ในออฟฟิศเลยอยู่ในสตูดิโอแค่แบบวิ่งไปสตูดิโอใกล้ๆเองอะไรเงี้ย นะครับแทบไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนกันนะครับผม
เก็บออนไลน์แล้วนะ
ใช่ครับผมแต่จริงผมผมผมเห็นเห็นทุกโปรเจกต์เลยนะครับผมแอบ save ไว้เหมือนกันครับทั้งตุ๊กๆเองบอร์ดเองอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบจอ แอล อี ดี ต่างๆนะครับผมที่รถเมล์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นบิลบอร์ดใหญ่อะไรเงี้ยผมเรียกว่าบนตึกผมเห็นหมดเลยนะครับผมผมแอบดูอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่จัดได้กับเซนของทุกๆบ้านเลยนะครับผมทั้งทางบ้านของแบบว่าทุกๆที่เลยนะครับผมแอบเห็นอยู่นะครับรวมถึงว่าผมเห็นโปรเจกต์ที่ที่แบบต่างประเทศด้วยเห็นว่ามีมีขึ้นป้ายที่จีนด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมนี่จริงๆก็แอบเห็นนี่อยู่ใกล้ๆสตูสตูไอ้ไทออฟฟิศผมก็มีเป็นหนึ่งป้ายแอบเห็นเหมือนกันแต่ว่าพอผ่านปุ๊บอะหยิบถ่ายไม่เคยทันเลยนะครับเพราะขับรถเร็วมากทางด่วน นะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆในทั้งอย่างที่บอกทั้งโปรเจกต์ทั้งของขวัญวันเกิดนะครับผมแล้วก็ทุกคนที่มา Happy Birthday ทุกช่องทางทางโซเชียลนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายนะครับคืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอเจอกันใหม่คุยกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับขอตัวไปเก็บของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย